สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะอยู่ในเกม Scary Teacher TV ค่ะ TV นะคะนี่ตอนนี้เราจะเล่นเป็นน้องอะไรเนี่ย เด็กหญิงมะลิ เอาชื่อนี้แล้วกัน ก็วันนี้เราจะมาเล่นนะคะทุกคนไปเล่นกันเลยจ้ารอก่อน ตอนนี้นะคะที่เราเล่นได้ก็จะเป็นด่านที่แบบ ง่ายๆนะคะ เนี่ย เดี๋ยวจะเล่นไปหลายๆด่านเลย ตอนนี้ก็ต้องไปเล่นด่านเนี่ย โอเคปะ
ราคาคือปังนะ แล้วลดอีกได้ไหมเนี่ย
ว่าโฆษณาแป๊บนึงไปเมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ เป็นโฆษณาเนาะ
I'm definitely the best chef in the world.
บาย คุณครูตลกเหรอ ตลก คืออะไรเอ้าไม่มีกุญแจเหรอ โอ้ หัวล้อเหรอ โอเคเปิดประตูกดปิดไหมคุณครูออกมา
There goes that stupid bell again.
ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนไม่ใช่ว่าคุณครูอยู่ข้างบนนี่คือเราตายเลยนะ โอเคว้ายคุณครูเห็นแล้วคุณครูเห็นแล้วคุณครูเห็นแล้วคุณครูตามมาไม่ทันไม่ทันโอเคไปตอนนี้เราก็ต้องลงไปข้างล่างนะคะทุกคน ไปเร็วไปเร็วไปเร็วคุณครูกำลังมาคุณครูกำลังมาไปรีบไปรีบไปรีบไปไปเร็วไปเร็วไปเร็วไม่อยู่แล้วค่ะไปแล้วค่ะคุณครูบ๊ายบายไปรอคุณครูออกมาหน่อยฮัลโหลคุณครูกระโดดไปกระโดดไหนไปรอคุณครูออกมาสวัสดีค่ะคุณครูไปแล้วค่ะ
I will make sure you'll never bother me again.
ไปเร็วไป เร็ว
I will make sure you'll never bother. What are you doing in my house, you little brat?
เราต้องดูดีวิโอนะคะทุกคน ทุกคนตอนนี้ก็ต้องดูตรงนี้นะนี่เราทำต่อไป ไปแล้วไปกินเราคุณครู
I will make sure you'll never bother me again.
Stay out of my house, you little brat! What are you doing in my
สวัสดีค่ะคุณครูเราคอยสังเกตการณ์แถวๆไหนดีอะ ไปดูห้องแล้วกัน ไปเลยค่ะคุณครูไปเลย ใช่ไม่คุณครูโหดจัง
Stay out of my house, you little brat!
ฮัลโหลคุณครู
I will hang you by your tail!
อีกแล้วขอโทษ ทุกคนก็ต้องขอแก้ตัวอีกทีนึงนะคะคือแบบ เราเพิ่งมาเล่นไงก็เลยไม่รู้ว่าคุณครูเขาจะโหดร้ายอะไรขนาดเนี้ย เดี๋ยวเราสังเกตการณ์หน้าบ้านแล้วกัน สวัสดีค่ะ ยืนตรงนี้แหละ ปิดประตูด้วย ดูข้างนอกดูข้างนอกจากข้างนอก ปิดประตูเลย
Stay out of my house, you little brat!
ปิดประตูด้วย แอบมองเธออยู่นะคะ แอบมองเธออยู่นิดนิด
I will make sure you're never bothered.
ไปลงไปออกไปหน้าบ้านออกไปหน้าบ้านไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
I will punish you, you little rascals!
ว้ายปาไข่ใส่หน้าทำไม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะปิดประตูไป กินกินหน่อย นี่
I will make sure you'll
พอเถอะ พอเถอะ
never bother me again.
คอยสังเกตการณ์ข้างหน้า ไปคุณครูเข้าไปเร็วๆเข้าไป
Oh, yummy, yummy, yummy.
กินให้อร่อยนะคุณครู
It tastes so bad.
<laughs> วกมา โอ้ เล่นเลยเด็กหญิงมะลิ โฆษณาอีกแล้ว ขอโทษนะทุกคนถ้ามีโฆษณาก็ต้องขออภัยนะคะ ใช่ เพราะว่าเล่นในโทรศัพท์อะเนาะ ไป มาดูกันว่าเด็กหญิงมะลิต้องทำต่อ
<laughs> This will always be my favorite show.
อุ๊ย เราสามารถซื้อได้เหรอ ให้คุณครูจามแล้วกัน ไม่เป็นไร
<laughs> Oh, why do I feel Oh.
สมน้ำหน้าคุณครูเก็บได หน่อยหนึ่งดวง อ๋อเข้าใจแล้วคือเราต้องไปหาอะไรมาใช่ไหม โอเคไป เดี๋ยวกินอันนี้เลยกินเยอะๆ ระวังคุณครูด้วยระวัง คุณครูไปเถอะนะ ขอร้องล่ะ ไปเร็วๆไปเร็วๆ ตรงนี้ก็โดดได้ไหม ไหนลองดูสักทีดู ปิดประตูให้นางด้วย คอยสังเกตการณ์ อุ้ยเห็นเราจากตรงนี้ก็รีบวิ่งมาเลยเนาะ
I will punish you, you little rascal.
นี่ ไปไหนแล้วเนี่ยเด็กหญิงมะลิอย่าให้ฉันต้องโกรธนะ ฮัลโหลค่ะคุณครูสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะว้าว นี่แน่ เด็กไม่ดีต้องโดนลงโทษปิดประตูให้เลย คอยสังเกตการณ์ตรงนี้ โอ๊ยฉันต้องปวดหัว ว้ายนางมะลิ เป็นไงล่ะคุณครู คุณครูคะ หนูจะทำให้คุณครูเสียใจเลยค่ะตอนนี้ทีวีของครูพังแล้ว <laughs> นางเด็กหญิงมะลินี่ก็ ร้ายไม่เบา ไม่นะ เกิดอะไรขึ้นกับทีวีฉัน นางมะลิจำไว้จำไว้ เป็นไงล่ะอ้าว กด สมน้ำหน้าคุณครู สมน้ำหน้าเอาโฆษณามาอีกแล้ว ก็ขอตัวลาก่อนนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยบ๊ายบาย